สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 8 กันยายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market เท่านั้น แล้วก็จบรอบสัญญาณ Action Market เหมือนเดิมนะครับนะฮะผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับ เกาะเส้นสีแดงเป็นกลุ่มเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะครับหากเขาจะขึ้นเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะมีนิดหนึ่งนะฮะแต่เขายังไม่ confirm ว่าอยากจะลงส่วนวันนี้นะครับเขากำลังจะ confirm นะฮะหากวันนี้ปิดแท่งแดงก็น่าจะเป็นการ confirm รอบสัญญาณฝั่งขาลงตามระบบนะฮะส่วนในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็จะเหลืออีกไม่เยอะแล้วก็เพราะว่าจะเข้าสู่โซน over แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนั้นนะครับเขายังเกาะศูนย์อยู่เลยนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบ sideway ชัดเจนเลยนะฮะกรอบ sideway อยู่ตั้งแต่ศูนย์ตรงนี้นะครับก็คือบริเวณนี้เห็นไหมฮะเดินทางมาแล้วตั้ง 50 กว่าแท่งแล้วนะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปทางไหนสักทีก็เพราะว่านะครับตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงซื้อแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบเท่านั้นนะครับยังไม่เป็นกราฟที่เคลื่อนที่ตามลักษณะการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับนะหากวันนี้เขาปิดแท่งแดงนะวันนี้เขาปิดแท่งแดง เขาก็จะเป็นระบบที่ถูกต้องนะครับเมื่อในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะก็ 5 แท่งก็พันกว่าจุดเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับรอให้เขา confirm ก่อนนะครับเขาถึงจะเป็นรอบสัญญาณที่ถูกต้องผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อนอันนี้เราเรียก supply นะครับ effective expansion แต่จะมีข้อสังเกตอยู่ว่านะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้นั้นนะครับเขาอยู่ในโซนซูเปอร์นั่นก็หมายความว่านะฮะเราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับบริเวณนี้นะฮะมีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ก่อนที่จะทำ lower low นั้นนะฮะขอพักจบรอบสัญญาณนี้ก่อนนะฮะขอให้เป็นรอบสัญญาณพักตัวนี้จบไปก่อนนะครับเขาถึงจะ มีโอกาสที่จะลงต่อนะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับแล้วก็หา supply zone นะฮะอันนี้ก็กำลังจะเกิด supply zone อีกหนึ่งชุดนะครับก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ supply zone นี้นะครับจะแนะนำให้เราออกออเดอร์ด้วยสัญญาณไหนนะฮะแบบนี้ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมนะครับที่อยู่กับศูนย์แต่ตอนนี้เหมือนกำลังจะลงแล้วนะฮะเหลือกำลังจะลงหลุมนะค่อยๆกำลังก่อตัวแล้วนะครับก่อตัวอยู่นะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบๆนะฮะเกือบๆก่อตัวนะก็ลงมาแล้วนะก็คือการลดลงของแรงขายก็ตรงนี้ก็คือชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นสีเขียว2แท่งนะครับมันไม่ได้เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะครับมันเกิดจากการลดลงของแรงขายเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า supply effective expansion นั่นเองนะครับนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงถึงจะอ่อนแรงนะครับแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่เผอิญเขายังอยู่ในแดนลบนะฮะยังไม่ขยับขึ้นมาใน ส่วนของที่แข็งแรงหรือว่าเป็นส่วนใหญ่ของตลาดนั่นเองนะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อก็คือมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีก 1 ชุดนะฮะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะก็ 22 แท่งนะฮะก็ 2,500 จุดนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์บอกว่านะฮะมีโอกาสจะขึ้นนะฮะผลปรากฏว่าก็ขึ้นได้นิดเดียวนะครับนะฮะไม่สามารถที่จะทะลุโซน TP ขึ้นไปได้นะครับก็คืออยู่ในโซนออเดอร์เท่านั้นนะครับแล้วก็กลับลงมาเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงก็คือการจบรอบหรือว่าการพักตัวนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็คือการพักตัวประมาณ 8-9 แท่งที่ผ่านมาคือการพักตัวของรอบสัญญาณฝั่งขาลงชุดนี้นะฮะชุดนี้ก็ลงมาตั้ง 3,000 จุดนะครับพักตัวขึ้นไปสักประมาณ 600-700 จุดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แบบนี้นะครับทีนี้นะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็กำลัง confirm ว่านะครับเขากำลังอยู่ในโหมดของการพักตัวนะครับหรือเรียกว่าเบรกเด้งนั่นเองนะครับหากเขาเบรกแรงเขาก็จะจบรอบสัญญาณนะครับแล้วอาจถ้าเบรกแรงกว่านั้นนะเบรกไม่อยู่เขาก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆนะฮะฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นแล้วก็กลับลงมาเพื่อเดินทางต่อตามเทรนด์ใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้เช้านี้นะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้มีโอกาสจะจบรอบนะฮะเพราะว่าแรงซื้อค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับว่าแรงดูแรงซื้อแรงขายที่บอกความแรงนะฮะแรงซื้อนะครับถ้าเขา confirm ขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็ รอบสัญญาณนี้น่าจะจบรอบนะฮะ ถ้ามันยังคงแรงซื้อยังคงต่อเนื่องหรือว่าเอฟเฟกกำลังต่อเนื่องอาจจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับเราก็จะมาดักหานะฮะ supply zone ข้างบนนะครับตอนรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่พักตัวดีกว่านะครับการวางแผนพวกนี้จะต้องใจเย็นๆนะครับวางแผนไว้ก่อนนะครับหากกราฟเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ที่เราคำวิเคราะห์และวางแผนไว้เราก็ตัดสินใจด้วยความเสี่ยงว่าจะเข้าหรือเข้าออเดอร์นะครับแต่หากเขาไม่เป็นไปตามแผนที่เราคาดการไว้นะครับเราก็จะเคลียร์ออเดอร์ที่เกิดขึ้นออกแล้วนะฮะวางแผนกันใหม่ตามเทรนด์ใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง time frame ก็น่าจะพอจำได้นะครับในการวางแผนที่จะเทรดนะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์การฟรีนะครับฟรีรอบนี้เป็นฟรีนะครับวันที่ 18 19 นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับก็เรียนกัน2วันนะวันละประมาณชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงโดยมีหัวข้อนะครับก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับนะฮะหาโซนคาดการณ์นะครับแล้วกลไกเบื้องต้นของตลาด Forex แล้ว ที่สำคัญนะฮะเราจะเรียนเรื่องจิตวิทยาการเทรดนะครับความคิดแนวคิดต่างๆของนักลงทุนนะครับประกอบกับระบบที่ชัดเจนนะครับทำให้เกิดเป็น mindset ของตัวเองและวางระบบของตัวเองให้ถูกต้องนะครับแบบนี้นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับทักทายกันมาได้เช่นกันนะครับงานนี้ฟรีนะครับงานนี้มีเป็นคอร์สฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ